ก็คือ
พระเจ้ารับรอง
เขาต้อง
อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลได้เลยพระเจ้าเป็นผู้รับรองถ้ากลับตัวกลับใจแล้วกลับมาปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้า ยึดมั่นถือมั่นในคำของพระเจ้าของพระเจ้าและศรัทธาในพระเจ้า คนนี้จะได้ไปสวรรค์จะได้ก้าวเข้าสู่แผ่นดินของพระองค์ จะไม่จริงได้ไงคนทำเลวทำชั่วนอกศาสนาเราไปประกาศศาสนาให้เขาเขาแค่กลับตัวกลับใจย้ายศาสนามาอยู่ศาสนานี้แล้วปฏิบัติตามหลักคัมภีร์ให้ได้เขาย่อมไปสู่สวรรค์ แผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วเขาจะเปิดประตูให้แก่บุคคลนั้น มัทธิว แค่ขอได้เลยสำเร็จเลยขอจะเข้าแดนสวรรค์แล้วปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แม้จะทำเลวทำชั่วมาแค่ไหนก็ตามพระเจ้าแก้บาปได้เพราะพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์เป็นผู้ล้างบาป แก่บุคคลนั้นโลหิตของพระองค์หลั่งออกเพื่อชำระบาปของมนุษย์ทั้งหลาย
โอ้โอ้ผมฟังอาจารย์รู้จริงแล้วเนี่ยโอ้เก่งเก่งมากครับอาจารย์
ก็บอกแล้วว่าอ่านจบหมดแล้ว
ส่วน ส่วนเรื่องของการ ก็อาจผมไม่รู้ว่าเหมือนคล้ายๆกับหลักพุทธหรือเปล่าว่า จิต คนทำชั่ว มาทางชีวิต จิตระลึกถึงคุณงามความดีหรือว่าจิตเราทำจิตให้ว่างเปล่าอย่างนี้ก็นิพพานได้ ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ทำจิตให้ว่างเปล่าต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องเห็นตามความเป็นจริงว่าในโลกเนี้ยไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วจะอยู่ถาวรนิจนิรันดร์ เราเห็นอะไรในโลกนี้บ้างที่เกิดมาแล้วไม่เสื่อมในโลกเหล่านี้ไม่มีเลย แต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เดินสู่ความเสื่อมแต่โดยหลักคัมภีร์หรือหลักคำสอนของพระเจ้ามีสวรรค์ที่เรียกว่านิจนิรันดรจะไปอยู่บนสวรรค์นิจนิรันดรและจะลงนรกนิจนิรันดรใครที่ทำเชื่อมั่นในหลักของพระเจ้าจะเป็นผู้อยู่ใกล้พระเจ้ามากที่สุดใครเป็นผู้รับใช้พระเจ้ามากที่สุดจะอยู่ใกล้พระเจ้ามากที่สุดอยู่ใกล้แสงสิริของพระเจ้ามากที่สุด เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าดังนั้นผู้ที่รับใช้พระเจ้าอยู่เป็นเวลาในการบอกสอนประกาศเรื่องราวของพระเจ้าจนคนมารับเชื่อมากมายจะได้อยู่ใกล้พระเจ้ามากที่สุดนั่นคือแผ่นดินสวรรค์ แต่ในหลักคำพุทธเนี่ยไม่มีแบบนั้นเพราะอะไรเมื่อมีการเกิดปรากฏย่อมมีการเสื่อมปรากฏ เมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นต้องมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาดังนั้นในหลักพุทธเนี่ยไม่มีอะไรที่เกิดมาแล้วไม่เสื่อมเราเห็นทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรไม่เสื่อมนี่ก็เป็นเรื่องขัดแย้งอย่างหนึ่งว่าเราไปตั้งว่าสวรรค์นิรันดร์นรกนิรันดร์แต่ในศาสนาพุทธไม่มีสวรรค์นิรันดร์ไม่มีนรกนิรันดร์เพราะอะไรเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดใหม่ตั้งอยู่ดับไปอีก มันจะวนเวียนอย่างเงี้ยไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปจากหลักเหตุปัจจัยนี้ได้นี่เรียกว่าสัจจะความจริงที่พวกเราสามารถแก้ไขตอบสนองต่อปัจจุบันในขณะนี้ได้เลยเราสามารถรู้เห็นตามตามความเป็นจริงได้เดี๋ยวนี้ว่าเออเรามองไปทางไหนก็ไม่มีอะไรไม่เสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมได้หมดเราเห็นจริงตามนั้นได้ตามตามความเป็นจริงเลย
วันนี้ได้คุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์รู้ลึกจริงๆครับผมตอนแรกผมคิดว่าเอออาจารย์น่าจะไม่รู้เรื่องพระคัมภีร์หรอกก็อะไรประมาณนี้ผมก็
อืม รู้อาจารย์รู้จริง
ต้องมาเคลียร์ประเด็น
ใช่ถ้าถ้าเวลาอาจารย์บอกว่าอาจารย์รู้อาจารย์จะไม่โกหกถ้าอาจารย์รู้คืออาจารย์รู้ถ้าอาจารย์บอกไม่รู้อาจารย์จะบอกเลยว่าอาจารย์ไม่รู้เรื่องนี้ขอไปดูก่อนขอไปศึกษาก่อนแต่เรื่องคัมภีร์อาจารย์ศึกษา อาจารย์ศึกษาถึงเจ็ดปีอาจารย์เป็นผู้หิวกระหาย ต่อดินแดนของสวรรค์อาจารย์เป็นผู้หิวกระหายต่อพระคัมภีร์หิวกระหายต่อการรับใช้พระเจ้าในยุคที่อาจารย์เป็นคริสเตียนตลอดเจ็ดปีอาจารย์หิวกระหายต่อการเรียนรู้หลักธรรมของพระคัมภีร์อาจารย์กระหายต่อการที่จะ เป็นผู้นำเพื่อเลี้ยงดูลูกแกะ อาจารย์หิวกระหายต่อการสั่งสอนพระคัมภีร์ อาจารย์สั่งสอนพระคัมภีร์นะเอออาจารย์หิวกระหายต่ออ่านอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลอาจารย์หิวกระหายต่อการ ที่อาจารย์เนี่ยจะขวนขวายในการศึกษาและอธิษฐานอาจารย์มีของประทานเป็นผู้นำอาจารย์มีของประทานเป็นศิษยาภิบาล นี่คือของประทานที่อาจารย์เคยเช็คในยุคที่อาจารย์เป็นคริสเตียน อาจารย์ในโบสถ์ที่อาจารย์อยู่เนี่ยพูดภาษาพระวิญญาณ
แล้วใน
เออ
แล้ว อาจารย์ขอพรพระจากพระเจ้าเนี่ยอาจารย์ได้อะไรบ้าง
ก็ไม่ได้ตอนแรกก็คิดว่าได้วันแรกที่อาจารย์ประกาศเชื่อพระเจ้าอาจารย์เรียนมหาลัยปีหนึ่งอาจารย์เข้าปีหนึ่งไม่นานอาจารย์รู้สึกเดินทางเหนื่อยมากเพราะอาจารย์อยู่หนองจอก มหาลัยอยู่รังสิตมองเทพรังสิตเดินทางสามชั่วโมงกว่ารถติดมากไปเรียนไม่เคยทัน อาจารย์มีคนมาประกาศอาจารย์เรื่องความเชื่อเรื่องพระเจ้าที่ซุ้มที่อาจารย์นั่งอยู่นั่งอยู่คนเดียว มีเพื่อนคนหนึ่งเดินมาใครก็ไม่รู้เดินมาแล้วมาประกาศความเชื่อไม่ใช่เพื่อนไม่ได้ไม่ใช่เดินมาเรียนมหาลัยปีแรกแล้วเพื่อนอาจารย์ใน section เดียวกันเนี่ยเขามาประกาศเรื่องความเชื่อพระเจ้าอาจารย์แล้วเขาพาอาจารย์ไปซุ้มคณะเขาซุ้มไอ้คริสเตียนเนี่ยแล้วก็มาสอนทำไอ้สอนเรื่องราวพระเจ้าให้อาจารย์ฟังแล้วเขาบอกให้อาจารย์ทดสอบพิสูจน์อาจารย์ก็พิสูจน์ พิสูจน์ด้วยการขอรถเมล์ เรื่องปัญญาอ่อนมากเลยนะแต่มันขอแล้วรถเมล์มาจริงอาจารย์นั่งก้มหน้าอยู่รถเมล์อย่างเงี้ยหลับตาเขาบอกให้ลองขอดูลองขอดูอาจารย์ขอรถเมล์รถเมล์จะไปฟิวเจอร์รังสิตเพื่อต่อจากฟิวเจอร์รังสิตไปมีนบุรีหลับตาแหงนหน้ามองตายหารถเมล์ห้าหนึ่งเก้ามา โอ้โหพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์มากเลยกูต้องเชื่อและกูไม่เชื่อไม่ได้แต่ก็ยังติดตะขิดตะขวงในใจมีเรื่องใหญ่กว่านั้น ก็เลยไปขออีกโอ้ยก็ได้แล้วอันแรก อันดับต่อมาขออะไรยากที่สุดคือขอหอพักอยากนอนห้องพักอยากนอนหอพักที่มหาลัยพ่อแม่อาจารย์ขอกี่รอบกี่รอบก็ไม่ให้อาจารย์เลยตัดสินใจพ่อเดี๋ยวจะขออธิษฐานพระเจ้าวันนั้นเขาไปนมัสการกันอาจารย์ก็ไปนมัสการเขาที่หอพักแล้วอาจารย์ก็อธิษฐานอธิษฐานปรากฏกลับมาบ้านพ่อยอมยอมให้ไปห้องพักตั้งแต่ที่ขอมาตั้งนานหลายวันก็ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ไปนอนแต่ปรากฏขอสำเร็จทีนี้ล่ะเชื่อพระเจ้าเลยโอ้ได้จริงแน่นอนเพราะเราขอแล้วได้ หลักคริสเตียนเนี่ยใช้วิธีนี้หมดคือขอแล้วได้ก็เลยเชื่อแต่ในหลักศาสนาพุทธ รถเมล์มันวิ่งมาตั้งนานแล้วเอาเรามองความเป็นจริงนะอาจารย์ขอห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้ามาวิ่งมาตั้งแต่ตลาดไทย วิ่งเข้ามาแต่ธรรมศาสตร์เข้าไปธรรมศาสตร์ห้าหนึ่งเก้ารู้จำไม่ได้แล้วเข้าไปธรรมศาสตร์ออกจากธรรมศาสตร์ไปวนสะพานออกจากตลาดไทยเข้าไปในตลาดไทยแล้วออกมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยออกมามันออกมาตั้งแต่ก่อนอาจารย์อธิษฐานแล้ว อาจารย์เพื่ออธิษฐานเดี๋ยวนี้แต่ห้าหนึ่งเก้าเงยหน้ามาเจอเลยมันจะวิ่งมาจากธรรมศาสตร์ใช้เวลาในกี่ไม่ในในไม่กี่นาทีได้ยังไงเห็นไหมเนี่ยปัญหาเลยปัญหาคืออะไรมันมาของมันตามเหตุตามปัจจัยแต่วันรุ่งขึ้นวันต่อๆไปอาจารย์ขอได้ไหมไม่ได้ขอทุกครั้งได้ไหมไม่ได้แล้วเราจะหาข้ออ้างในการสอนคนเหล่านี้ว่าอะไรอ๋อพระเจ้าเนี่ยเวลาจะให้เนี่ยเขาจะให้ในสามเวลาถ้าในเวลาเนี้ยพระเจ้าเห็นว่ายังไม่สมควรแก่การได้รับก็รอไปก่อนถ้ารอไปก่อนในเวลาที่ถึงเวลาสมควรแก่ได้รับแล้วเดี๋ยวก็จะได้ตามเหตุของมันเอง พระเจ้าเป็นผู้รู้ว่าอะไรควรได้ไม่ควรได้แก่เรานี่เขาก็จะหาข้ออ้างแบบนี้แต่ความเป็นจริงคืออะไรก็รถเมล์มันยังไม่ออกจากอู่มันจะได้ได้ยังไงก็เวลาที่ตามเหตุตามปัจจัยรถเมล์อู่ออกออกจากอู่ตอนไหนมันก็ออกมาจากอู่ของมันตามเวลาของมันมันไม่ได้เร่งมาเพื่อเราคนเดียวนะถ้ามันรถเมล์มันออกจากอู่เพื่อเร่งเราคนเดียวอ้าวแล้วคนอื่นๆที่รออยู่จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เร่งมันมาตามเหตุของมันนี่เรียกว่าเหตุและปัจจัยเนี่ยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เรียกว่าเหตุและผลไม่ใช่มโนเพ้อพบ
ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรนะเพราะว่าอาจารย์ตอบแบบละเอียดมากเลย
อืม ได้ จ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะน่าจะชัดเจนอยู่อืม
แต่ แต่ผมก็ยังจะเชื่อพระเจ้าต่อไปนะเพราะว่า
ไม่ผิดไม่ผิด
เรายึดมั่นแล้วเราเชื่อแล้วก็ยังจะเชื่อต่อไปครับผม
ใช่ ไม่ได้ผิดเลยถ้าเรายังศรัทธาในพระเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกสอนไว้อีกหนึ่งเรื่อง ก่อนตาย เธอเนี่ยต้องระลึกถึงพระเจ้าเธอก่อนตายให้ได้เธอจะมีโอกาสในการรอดจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยไปดึงใครออกจากศาสนาออกจากศาสนาไหนเลยพระองค์แค่มีหน้าที่ในการสอนหลักสัจจะความจริงแต่พระองค์เนี่ยฝากไว้ว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัวสำคัญนะเธอจะนับถือศาสนาเธอเธอจะนับถือพระเจ้าเธอไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียวก่อนตายเธอระลึกถึงคำสอนของพระเจ้าเธอให้ได้ ถ้าเธอมีความปราโมทย์ปิติยินดีในใจในหลักคำสอนของพระเจ้าเธอเธอจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เธอจะรอดได้แม้ความจริงเรื่องพระเจ้าถ้าเธอบอกว่าพระเจ้าจริงโอเคเธอก็จะรอดตามพระเจ้าของเธอแต่ถ้าในเรื่องของพระเจ้าไม่จริงเธอจะรอดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าไม่เคยดึงใครออกจากศาสนาแต่รักษากุศลไว้ก่อนตายให้ได้ขอแค่นี้เลยดังนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวในชีวิตเราเราอยากศรัทธาศรัทธาไปไม่มีใครว่าขอให้อยู่ในหลักคำสอนของพระเจ้าเพราะหลักคำสอนพระเจ้าก็ดีไม่ใช่ไม่ดีเป็นคนดีในฐานะของการศึกษาตามหลักคำสอนของพระคัมภีร์เป็นเรื่องดีมากเลยไม่ใช่ไม่ดีดีอืม
ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้เคลียร์ใจกับอาจารย์แล้ว
อืม
ปกติในไลฟ์อาจารย์ก็จะดูเดือดอะไรประมาณนี้เนี่ย
ใช่อันนี้ช่องนี้อาจารย์จะไม่ดุช่องนี้ก็จะคุยปกติแต่อีกช่องนึงเนี่ยมันมีสไตล์ไงช่องนั้นเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่อาจารย์ลุย
เราก็เลยแบบ นั่นก็
ลุยกับความเห็นผิดในโลกมันต้องออกแรงแต่ในกลุ่มเนี้ยมันไม่ต้องลุยเพราะอะไรมันไม่มีใครมีความเห็นผิดเพราะอาจารย์กรองกลุ่มคนนั้นเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มนี้แล้วอาจารย์เลยไม่จำเป็นต้องอาศัยเรี่ยวแรงอะไรเยอะแยะและไม่จำเป็นต้องพูดมึงพูดกูไม่จำเป็นต้องกระแทกแดกดันอะไรเพราะกรองคนมาเรียบร้อยแล้ว
ผมถึงผมจะเป็นคริสเตียนเนี่ยผมฟัง ทั้งพระคัมภีร์ทั้งพุทธวจนะฟังแบบ ฟังเหมือนกันนะก็พุทธวจนะก็มาปรับปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ย
อืมดีดี
อยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ยก็
นั่นแหละดีเลย
มันก็ เอามาควบคู่กันได้
ได้ดีเลยเดี๋ยววันหนึ่งเราเข้าใจเราก็จะทิ้งอะไรบางอย่างเองอันนี้ก็ระหว่างนี้ก็ศึกษาไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันเต็มรอบของมันมันก็จะเข้าใจตามบริบทของมัน อืม
ครับผมอันนี้ผมลงไม้เลยเพราะเข้าใจแล้วกระจ่างแล้ว
ได้จ้าได้จ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้า